สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่เซเว่นแถวบ้านอีกเช่นเคยนะครับ ตอนเย็นๆ ตอนกลางคืนก็จะมีของขายเยอะแยะหน้าเซเว่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไก่ย่างนะครับ ขนมจีนน้ำยาอาหารตามสั่งนะฮะ ด้านนี้ก็มีพวกน้ำผลไม้ต่างๆนะครับ น้ำมะพร้าวน้ำส้มนะฮะ มีลูกชิ้นปิ้ง เกี๊ยวทอดนะครับ ข้าวไข่เจียว น้ำเต้าหู้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ลูกชิ้นทอดก็มีนะฮะ ลูกชิ้นระเบิดนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวเมนูหนึ่งนะฮะ ก็เป็นเมนูทำสดก็คือเมนูยำมาม่านะครับ แต่รอบนี้เป็นทำสดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าร้านกันเถอะนะฮะทุกคน วันนี้ข้างนอกอากาศเย็นนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะฮะ ฝนก็มาดับร้อนให้เรานะครับ เมนูอื่นๆเขาก็มีนะครับ พวกเมนูทำสดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกนะฮะ ขนมจีบนะครับ เหมาะกับเป็นอาหารเช้าเลยนะฮะ กินก่อนไปทำงานนะครับ เครื่องดื่มก็มีนะฮะ อันนี้เป็นสมูทตี้นะฮะ แล้วก็เมนูกาแฟอื่นๆก็มีนะครับ ชาเขียว brown sugar นะครับ ตอนนี้เหมือนเขากำลังใส่หมูสับอยู่นะฮะ ตอนนี้เขาก็หั่นไส้กรอกอยู่นะครับ ไม่ต้องเอาเผ็ดมากนะครับ
น้ำยำสำเร็จรูปอะค่ะลูกค้า
ตอนนี้เขาก็เอาเครื่องทุกอย่างเข้าไมโครเวฟนะฮะ ก็มีหมูสับแล้วก็ไส้กรอกนะครับ นี่นะครับมาม่านะฮะเขาก็เอามาเป็นห่อแบบนี้เลยนะฮะทุกคน เขาก็เอาไปลวกน้ำร้อนนะฮะตอนนี้ ก็ให้เส้นมันละลายนะฮะ จากเดิมที่มันจับตัวเป็นก้อนอยู่นะครับ ตอนนี้เขาก็กดน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็รอให้
ไรเดอร์คนนี้เขาเป็นไรเดอร์ของ
มาม่ามันละลายนะครับ
มันไม่ได้เป็นพนักงานในเซเว่นนะคะลูกค้าต้องขอโทษด้วยค่ะเขาเป็นไรเดอร์ของบริษัทอันหนึ่งที่มารับตามอาหารออเดอร์ พี่ผู้ชายคนนั้นก็เลิกขายไปแล้วค่ะ
และเดี๋ยวเขาก็จะใส่เครื่องเหล่านี้ลงไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหมูสับนะฮะ
ผู้ชายที่ส่งตัวพูดหน่อยนี่ ตอนนี้เราค่ะถามแกแล้วอ่ะเคยซื้อบุหรี่ให้ลูกค้าหรือเปล่าแกบอกเขาไม่เคย
ตอนนี้เขาก็ทำให้เส้นมันละลายนะฮะ
เคยซื้อบุหรี่ไปให้ลูกค้าหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถามผู้จัดการก่อนเมื่อวานเขาก็อยู่บ้านไป2-3 วันไม่เห็น
ตอนนี้เขาก็เอาน้ำออกแล้วนะฮะเหลือแต่เส้นมาม่าอย่างเดียวนะครับ
ใครเอา
น่าจะนานแล้ว
ตอนนี้ก็ เป็นการเตรียมเอาไส้กรอกกับหมูสับลงนะฮะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ
ถามว่า
อันนี้อะไร
แล้วเขาก็มีผักให้ด้วยนะฮะ
78นี่ใช่ไหมหนู ทำไม
เขาก็ใส่หัวหอมลงไปนะฮะ
ร้านแกเคย ซื้อบุหรี่ไปให้ลูกค้า
หอมแดงนะครับ
ไม่เคย ทำไม ร้านมันจะเอาแกไม่ได้ไง เบอร์นี้ใช่ไหม เบอร์นี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใส่หมดไหมคะ
เอาเครื่องอื่นไป
ลูกค้า
เอานิดหน่อยดีกว่าครับ ไม่ต้องเทหมด
เหนื่อยไหมไม่กี่ไม่มีอะไร สวัสดีค่ะลูกค้าที่ให้ซื้อบุหรี่
ประมาณนี้ไหมคะ
โอเคครับประมาณนี้ดีกว่า
ค่ะพอดีมันเป็นกฎของทางบริษัท
ตอนนี้เขาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับ
คือ ไม่มีใครรับผิดชอบให้ใครได้ถ้าสมมติว่ากล้องวงจรปิดมันจับภาพได้ตอนนี้คุณตอนนี้ก็กล้องส่งมาแล้วน้องเดินออกไม่มีใครรับผิดชอบน้องได้นะคะ ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะค่ะขอโทษด้วยค่ะ เอาไปได้
เขาก็ใส่น้ำจิ้มให้ผมนะฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ให้หมดถุงนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟนะครับ
อันนี้ของใครของผู้หญิง
ครับผมก็กลับมานั่งทานที่บ้านนะครับ ก็สำหรับเมนูนี้ราคาก็อยู่ที่49 บาทนะฮะ ก็ถือว่าถูกกว่า มาม่าในเวอร์ชั่นแช่แข็งนะครับ ถ้าแช่แข็งซื้อกลับมาอุ่นเองอันนั้นรู้สึกว่าจะประมาณ55 บาทนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ผมซื้อเกี๊ยวทอดมาด้วยนะฮะ ให้เขาราดน้ำจิ้มมาเลยนะฮะ 20 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ จริงๆ รอบนี้ผมก็ไม่ได้ให้เขาราดน้ำจิ้มเยอะนะฮะ ให้มันมีรสชาตินะครับ เพราะว่าถ้าไม่ราดน้ำจิ้มมันก็จะไม่มีรสชาติเท่าไหร่นะฮะ ผมว่าราดน้ำจิ้มประมาณนี้กำลังดีนะฮะ ไม่เผ็ดจนเกินไปด้วยนะครับ ประมาณนี้กำลังดีนะฮะทุกคน นี่นะครับ ไส้กรอกเขาก็ให้ชิ้นใหญ่ๆ เลยทุกคน ลองกินเกี๊ยวทอดดูนะฮะ นี่นะครับ เกี๊ยวทอดให้เขาราดน้ำจิ้มมาเลยนะครับ ข้างในก็เป็นไส้หมูนะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นไส้มันมากกว่านะฮะ มันทอดนะครับ เห็นเป็นสีส้มๆ นะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเมนูยำมาม่านะครับ ราคา 49 บาทนะฮะ ถ้าเป็นเมนูทำสดนะครับ เผ็ดประมาณนี้ก็กำลังดีนะฮะ ไม่เผ็ดจนเกินไปนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ